สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก สอง ช่องทางนะครับ ให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง สาม ลิงก์ได้เลยนะครับ โอเคครับ มากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเดวิดกิลนะครับ ซึ่งเดวิดกิลเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์หลายๆเรื่องแล้ว แล้วก็ผมได้มีการนำเสนอมาจากคลิปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ก็ไปย้อนรับฟังกันได้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ แต่รอบนี้ครับเดวิดกิลเนี่ยหรือสื่อเนี่ยได้มีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของเดวิดกิลนะครับ ที่เดวิดกิลเนี่ยไปออกรายการของริโอเฟอร์นันด์นะครับ แล้วก็เดวิดกิลได้มีการพูดถึงโอมาเบอราดานะครับ ซึ่งเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของแมนยูหลังจากนี้นะครับ เดวิดกิลเนี่ยมีการให้คำแนะนำอย่างไรแล้วก็มองว่าเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามารับฟังกันนะครับ เดวิดกิลบอกว่าก่อนอื่นเลย ผมต้องบอกเลยนะว่าผมคิดว่าการที่แมนยูเนี่ยเอาคนภายนอกมาทำงานกับทางสโมสร ถือว่ามันเป็นไอเดียที่ perfect เป็นอย่างมาก สำหรับโอมาเบอราดาเป็นคนที่มีไอเดียแนวความคิดใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ รวมไปถึงมีมุมมองแบบใหม่ที่มาจากสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากๆด้วยเหมือนกัน สิ่งที่ผมเนี่ยจะแนะนำกับเบอราดาก็คืออยากให้เขาเนี่ยมีความจริงจังในการทำงานกับทางเซอร์เดฟเบลฟอร์ดนะครับ รวมถึงคนฝ่ายการเสริมทัพกับการเจรจาต่างๆนะครับ เบอราดาต้องทำความเข้าใจกับคนเหล่านั้นให้ได้นะครับ กลับไปมุ่งมั่นกับสิ่งนั้น แล้วก็ทำงานให้ดียิ่งขึ้นเพื่อเอานักเตะดีๆเนี่ยเข้ามาร่วมทีมให้ได้ แมนยูของเราครับเพิ่งต่อสัญญากับทาง Adidas ไปนะครับ หรือมีการเจรจาต่อสัญญาแล้วกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมครับ แล้วก็เราเนี่ยมีสปอนเซอร์เข้ามาสโมสรแบบเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องของการตลาดเนี่ยสโมสรทำได้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำให้ทีมภาพรวมมีฟอร์มที่ดีตามไปด้วยเหมือนกันเนี่ย มันก็จะทำให้ภาพรวมของทีมมันดู perfect ยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ขณะที่มีอีกมุมหนึ่งครับที่มันก็มีหลายๆคนนะที่ทำงานให้กับทางสโมสรนะครับ คุณเนี่ยก็รู้ถึงเรื่องนั้นตอนที่เคยร่วมงานที่สโมสรแมนยูหรือว่าอยู่ที่คาร์ริงตันนะครับ ผมเองก็รู้ถึงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวจากตอนที่อยู่ที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับ มันมีหลายคนครับที่ทำงานให้กับทางสโมสรมานานหลายต่อหลายปี พวกเขาเป็นคนที่รักสโมสรมากๆ แล้วก็ต้องการความหวังสักนิดนะ แรงบันดาลใจสักหน่อย สิ่งเหล่านั้นจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการทำงานให้หนักขึ้น แล้วก็มีแรงกระตุ้นมากกว่าเดิม สำหรับผมแล้วครับ นั่นเป็นสิ่งสำคัญมากๆ จากนั้นครับเราเนี่ยต้องกลับไปทำงานด้วยปรัชญา ที่เราเนี่ยต่างก็ต้องเป็นหนึ่งอันเดียวกัน คนที่เป็นผู้บริหารที่เก่งต้องมีความสามารถในการทำงานกับทีมงานต่างๆ ตำแหน่งที่ล่างลงมา ไม่ว่าจะเป็นคนขายตั๋วนะครับ คนทำงานเรื่องของระบบไฟฟ้าอะไรประมาณนั้น ถ้าคุณแสดงให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยมีความเอาใจใส่กับพนักงานทุกคนแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะมีการออกสตาร์ทหรือทำงานได้แบบราบรื่นแล้วก็มีผลออกมาที่ดีหลังจากนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่คือคำแนะนำของเดวิดกิลแล้วก็มีการอธิบายสิ่งต่างๆที่โอมาเบอราด้าเนี่ยต้องเผชิญแล้วก็ต้องทำงานหนักและรวมไปถึงต้องมีการประสานงานกับทุกๆบทบาทตั้งแต่บทบาทระดับสูงจนบทบาทระดับแบบล่างๆมาเลยประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวเรื่องแรกอีกเรื่องหนึ่งที่เดวิดกิลพูดถึงนะครับก็มีคำถามกันเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดเป็นดีลที่อยู่ในยุคของเดวิดกิลเนี่ยที่ทำงานเป็น ซี อี โอ ของทางสโมสรแมนยูเนี่ยดีลไหนคือดีลที่ดีที่สุดในการนำตัวเข้ามานะครับเดวิดกิลเนี่ยมองว่าดีลที่ดีที่สุดในมุมมองเขาที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็คือเวนลูนี่นะครับแล้วก็มีไมเคิลคาร์ลิกรวมไปถึงอีกสองคนก็คือวีดิสแล้วก็แพทริกเอบลานะครับแต่ถ้าเกิดคิดถึงในแง่ของความสำคัญของทางสโมสรเนี่ยหนึ่งคนที่สำคัญที่สุดของทางสโมสรก็คือเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยแมนยูกำลังมองหาตัวแทนของเปเตอร์ชไมเคิลนะครับแล้วก็มีการทำงานอย่างหนักในการค้นหาเกี่ยวกับบุคคลดังกล่าวเยอะแยะมากมายนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็มาได้ตัวเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเข้ามาร่วมทีมแล้วก็เขาเนี่ยก็เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้นะครับที่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของเดวิดกิลที่เอามาให้รับฟังกันเรื่องแรกนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นมุมมองทางรอยคีนนะครับรอยคีนเนี่ยเขาก็คอมเมนต์นะถึงแม้ว่าแมนยูเนี่ยจะมีฟอร์มที่ดูดีขึ้นในช่วงสองเกมที่ผ่านมานะครับ สองถึงสาม เกมที่ผ่านมาแต่เรื่องของอนาคตของทางเอริกเทนฮากเนี่ยรอยคีนคอมเมนต์ว่าอนาคตของเอริกเทนฮากเนี่ยยังอยู่ในความไม่แน่นอนอยู่นะครับแล้วก็อาจจะถูกตัดสินเรื่องของอนาคตอีกครั้งหลังจากจบซีซั่นก็ได้ว่าเอริกเทนฮากจะได้ไปต่อไหมหรือแยกทางกับทางสโมสรนะครับก็นี่คือมุมมองเท่านั้นนะครับที่ออกมาจริงๆกระแสข่าวเนี่ยก็มีการเล่นข่าวในแบบที่คล้ายๆกับรอยคีนที่มีการพูดถึงเอริกเทนฮากนั่นแหละว่าเดี๋ยวทาง อี นีออส เนี่ยจะมีการประเมินกันอีกครั้งหลังจากจบซีซั่นนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถ confirm ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดดูกระแสจากสื่ออังกฤษเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปที่มีโอกาสที่เทนฮากเนี่ยน่าจะเด้งออกจากการเป็นกุนซือของแมนยูค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับอ่ะก็รอติดตามกันนะครับแล้วก็นี่ครับภาพที่เดอะซันเนี่ยไปจับภาพมานะครับเอริกเทนฮากก็ได้มีการไปรับประทานอาหารนะครับกับทางโรบินฟานเพอร์ซี่ซึ่งในเกมนัดล่าสุดเนี่ยโรบินฟานเพอร์ซี่ก็มานั่งรับชมเกมด้วยนะครับแล้วก็ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโรบินฟานเพอร์ซี่ก็มาที่สนามซ้อมค่อนข้างบ่อยเหมือนกันแล้วก็มานั่งรับชมเกมด้วยนะครับก็ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นการกลับมาสโมสรเพื่อมาเรียนรู้เรื่องของโค้ชอะไรต่างๆด้วยนะฮะมีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันนะครับแล้วก็สื่อเนี่ยก็ไปจับภาพมาได้นะครับโอเค เรื่องราวของเอริก เทนฮากประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของอเลฮานโด การ์นาโชนะครับในมุมมองของเอียนไบรท์เอียนไบรท์เนี่ยก็เป็นอดีตนักเตะชื่อดังนั่นแหละที่เราน่าจะรู้จักกันนะฮะเขาก็มองว่าอเลฮานโด การ์นาโชเนี่ยคือเป็นนักเตะที่กำลังผลงานร้อนแรงก็จริง แล้วก็นัดล่าสุดยิงได้สองประตูก็จริงนะครับแต่ว่าการ์นาโชเนี่ยต้องมีความหลากหลายมากกว่านี้นะครับมีแนวทางการเล่นที่ทำแต่สิ่งเดิมๆอยู่ตลอดเวลาแบบนี้มันไม่ค่อยไหวนะฮะคุณต้องมีจังหวะพลิกแพลงคุณมีทุกอย่างครบแล้วแหละแต่ว่าคุณต้องเพิ่มความหลากหลายหน่อยให้มันมากขึ้นกว่านี้นะครับมันจะได้แบบสร้างความอันตรายให้กับทีมได้ด้วยนะครับเพิ่มหรือว่ายกระดับเรื่องของเกมรุกให้กับทีมได้ด้วยนะครับคืออีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคอมเมนต์เนี่ยก็คือเรื่องของการตัดสินใจนะเดี๋ยวนายก็บอกว่ามันก็มีบางจังหวะนะที่เจ้าตัวเนี่ยพยายามเลี้ยงกินตัวคู่แข่งมากจนเกินไปนะครับโดนแบบหนึ่งต่อหนึ่งเยอะจนเกินไปบางจังหวะเนี่ยเลือกที่จะยิงในจังหวะที่บางครั้งก็ควรที่จะจ่ายก็เป็นการตัดสินใจนั่นแหละที่เราได้เห็นมาโดยตลอดนะครับที่บางเกมเนี่ยการ์นาโชยังทำได้ไม่ดีนะครับแล้วก็สถิติที่น่าสนใจของการ์นาโชเนี่ยนะครับก็มีการเคาะกันออกมาล่าสุดนะครับการ์นาโชเนี่ยมีส่วนร่วมกับห้าประตูในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษห้านัดหลังสุดโดยไปรองแค่ราสมุสฮอยลุนเท่านั้นนะครับสถิติต่อมาครับแมนยูของเราเนี่ยเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เวลาที่การ์นาโชเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงซึ่งดีกว่าเวลาที่เขาเนี่ยไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเสียอีกนะครับรวมไปถึงการ์นาโชเป็นนักเตะของแมนยูที่โดนทำฟาวล์มากที่สุดในลีกโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดสาม ครั้งต่อเกมนะครับแล้วก็การ์นาโชเนี่ยเป็นนักเตะที่มีโอกาสยิงไกลมากที่สุดในทัพปีศาจแดงโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมนะครับในบรรดานักเตะของแมนยูเนี่ยที่ลงเล่นเกิน หนึ่งพัน นาทีมีแค่มาคารัสฟอร์ดที่มีค่าเฉลี่ยเลี้ยงผ่านผู้แข่งสำเร็จ สองจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมมากกว่าการ์นาโชอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ครั้งต่อเกมนะครับในการลงเล่นทุกรายการในช่วงฤดูกาลนี้ครับการ์นาโชมีส่วนร่วมกับเก้าประตูที่ทำให้กับทีมได้ซึ่งน้อยกว่าที่ทำได้ตลอดฤดูกาลที่แล้วเพียงแค่สามลูกเท่านั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายครับอเลฮานโด การ์นาโชแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมหลังจากที่แมตช์ล่าสุดทำไปสองประตูในเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมโดยที่มีค่าความน่าจะเป็นของการได้ประตูแค่ ศูนย์จุดสองสี่ เท่านั้นเองนะครับโอเคนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของการ์นาโชนะครับส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็โรมาโน่ได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับอนาคตของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับคือบรูโน่เนี่ยกำลังมีข่าวเชื่อมโยงว่าทีมจากลีกซาอุเนี่ยให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทีมนะครับแต่โรมาโน่ confirm นะครับว่าบรูโน่มีความชัดเจนมาโดยตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาเนี่ยต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปแล้วก็มันเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วและมันก็เป็นเหมือนเดิมในช่วงตลาดกลางซีซั่นที่ผ่านมาแล้วก็ณปัจจุบันนี้นะครับโอเคข้อมูลตามนี้นะครับถึงแม้ว่า ลีกซาอุเตรียมทุ่มงบประมาณค่าเหนื่อยมหาศาลหรือค่าตัวระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องยากที่บรูโน่จะย้ายทีมหรือว่าแมนยูจะตอบรับนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของราฟาเอลวารานนะครับรายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่มีข่าวเชื่อมโยงว่าอัลนาเซอร์ครับเตรียมยื่นข้อเสนอโดยการยื่นเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยมหาศาลอยู่ที่ห้าสิบล้านปอนด์ต่อปีนะครับให้กับราฟาเอลวารานก็คือเป็นการโน้มน้าวใจให้วารานเนี่ยย้ายมาเล่นในลีกซาอุให้ได้ในช่วงซีซั่นหน้านะครับซึ่งอนาคตของวารานกับแมนยูเนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนนะฮะสัญญาก็ใกล้ที่จะหมดด้วยนะครับแล้วก็แมนยูก็มีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการมองหาแนวรับรายใหม่อยู่พอดีนะฮะฉะนั้นโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ครับอยู่ที่ตัวของวารานเองด้วยนะครับนะส่วนข้อมูลจาก อี เอส พี เอ็น ครับมีการระบุกันออกมาครับแผนการการเสริมทัพของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งหลังจากนี้ครับแมนยูเนี่ยว่ากันว่ามีการตั้งเป้าว่าผู้เล่นที่เข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เนี่ยจะอยู่ในส่วนหนึ่งที่กลุ่ม Ineos เนี่ยจะมีการพิจารณาแล้วก็เดินเข้าไปหานะครับซึ่งตอนนี้แมนยูกำลังสำรวจเกี่ยวกับนักเตะที่เป็นนักเตะระดับท็อปฝีเท้าดีแล้วก็สัญญาเข้าไปสุดท้ายอย่างเช่นในรายของโจชัวคิมมิดนะครับโจนาธานเดวิดของลิวอย่างนี้นะครับเคฟเฟนตูรามอวานโซเดวิสนะครับคือสัญญาเนี่ยจะหมดในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนักเตะเหล่านี้นะฮะที่เป็นนักเตะฝีเท้าดีสถิติที่ดีนะครับแล้วก็เป็นตัวระดับแบบเกรด B บวกขึ้นมาหน่อยถึงในระดับแบบ A หรือมากกว่านั้นนะครับเป็นตัวท็อปแล้วกันที่น่าสนใจแล้วกันนะครับฝีเท้าที่สามารถยกระดับทีมได้นะฮะคือคร่าวๆประมาณนี้นะที่ว่ากันว่าทางแมนยูเนี่ยจะเดินเข้าไปหานะครับก็ต้องบอกว่าการที่แมนยูวางแผนแบบนี้ส่วนหนึ่งก็คือมันสามารถประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าตัวได้นะครับเพราะว่าพอนักเตะเนี่ยสัญญาเหลือน้อยเนี่ยค่าตัวเนี่ยค่าชดเชยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะน้อยลงไปด้วยนะครับแล้วก็ต้นสังกัดของนักเตะเหล่านั้นเนี่ยจะไม่สามารถโกงได้ในระดับแบบสมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยแมนยูซื้อเนี่ยแปดสิบเก้าสิบเนี่ยมันจะโกงได้ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าสัญญาเหลือน้อยก็น่าจะมากสุดประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านปอนด์ไม่เกินหกสิบล้านปอนด์นะครับแล้วก็ข้อมูลทิ้งท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเซอร์จิมแล้วก็กลุ่ม Ineos เนี่ยทีม Ineos แล้วกันนะครับที่จะเข้ามาเนี่ยนะฮะก็หวังว่าจะมีการแต่งตั้งผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลคนใหม่ของแมนยูให้กับแมนยูแล้วกันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ครับแต่ว่าการเรื่องของการวางแผนสำหรับในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมีการวางแผนเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่าจะมีการเสริมทัพมีการเปลี่ยนถ่ายอะไรอย่างไรนะครับคนนั้นออกไปคนนี้เข้ามาอะไรอย่างไรกันบ้างก็คือเกิดขึ้นแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของ director เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ยน่าจะมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับโอเคข้อมูลจากรอบเราสันประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลปิดท้ายครับเป็นในเรื่องของสนามการแข่งขันนะครับหรือว่าสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั่นเองนะครับตามข้อมูลจากเทเลกราฟครับมีการระบุออกมากับว่าเซอร์จิมแรคลิฟเนี่ยต้องการให้สโมสร Manchester United สร้างขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับเป็นโปรเจกต์แล้วกันก็คือเวมบลีย์แห่งแดนเหนือนะครับภายใต้แผนการที่ทางเซอร์จิมเนี่ยกำลังมีการปรับปรุงสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดให้มันมีความทันสมัยเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความแบบว่าน่าตื่นตาตื่นใจเพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับโดยข้อมูลเพิ่มเติมครับเขาบอกว่าเซอร์จิมเนี่ยเชื่อว่าทางตอนเหนือของทางประเทศอังกฤษเนี่ยควรมีสถานที่ที่แบบเซอร์ไพรส์หรือว่าเป็นพื้นที่ระดับโลกแล้วกันนะครับที่แบบเห็นแล้วปั๊บเออพื้นที่จุดเนี้ยเป็นพื้นที่ที่แบบว้าวมากๆนะฮะที่จะแข่งขันกับสนามเวมบลีย์ได้นะครับเรื่องของสนามที่ว้าวมากๆอะไรประมาณนั้นที่มีความจุประมาณ เก้าหมื่น ที่นั่งนะฮะในลอนดอนนะที่เวมบลีย์นะแต่ว่าแมนยูก็จะปรับให้มันแบบมีความทันสมัยแล้วก็ความจุไล่เลี่ยกันหรืออาจจะใกล้เคียงกันนะครับรวมไปถึงมีการประเมินกันออกมานะครับว่าการขยายสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีราคาอย่างน้อยแปดร้อยล้านปอนด์นะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นขณะที่การสร้างสนามใหม่เนี่ยอาจจะต้องใช้งบประมาณราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง สองพัน ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าราคาเนี่ยต่างกันแต่ว่าต่างกันไม่ค่อยเยอะนะฮะเพราะว่าแค่อัปเกรดเนี่ยก็แปดร้อยล้านบวกๆแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสร้างใหม่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแต่ก็คือมันไม่ได้แบบว่าห่างกันซะแบบ สี่พัน ห้าพัน ล้านนะฮะแล้วก็เจมส์ แรกเกอร์กล่าวอีกนะครับว่าเซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยมีแผนที่จะประชุมกับทางสภาเมืองเทศบาลนะครับแล้วก็นายกเทศมนตรีของเมืองแมนเชสเตอร์เกี่ยวกับการทุบสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเพื่อสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับหลายๆช่องทางนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับคือเท่าที่ผมอ่านเนี่ยก็คือเขาไม่ได้แบบว่าคิดแค่จะมีการอัปเกรดสนามแห่งเดิมเท่านั้นแต่ยังมีการพูดถึงในอนาคตว่าถ้าเกิดสนามแห่งเดิมเนี่ยมันเข็นไม่ขึ้นอ่ะมันแบบไม่ได้แล้วพัฒนาต่อไม่ได้แล้วอัปเกรดไม่ได้แล้วต้องสร้างใหม่มันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดในรูปแบบแบบนั้นนะครับหลายๆช่องทางมากกว่าแต่เบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะเป็นการอัปเกรดไปก่อนนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยการอนุมัติเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาครับทางสภาเมืองน่าจะมีการอนุมัติให้อย่างแน่นอนครับเนื่องจากว่าที่ตั้งของสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยมันสามารถขยับขยายได้นะฮะเพื่อรองรับการปรับปรุงได้นะครับแล้วก็ในระหว่างที่สโมสรหรือสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยปรับปรุงเนี่ยแมนยูอาจจะต้องใช้สนามชั่วคราวประมาณ สองถึงสาม ซีซั่นเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่านานพอสมควรนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ